สาม วิธีทำยังไงให้มีเงินใช้หลังเกษียณอย่างสุขสบาย ใครที่อยากสุขสบายในบั้นปลายชีวิต ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ หนึ่ง ทำงานให้นานขึ้น เกษียณให้ช้าลง แล้วคุณก็จะมีเวลาเก็บเงินมากขึ้นนั่นเองค่ะ สอง ลดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ปัจจุบัน ช่วงที่ยังทำงานได้ ช่วงที่ยังหนุ่มสาว เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองให้ใช้เงินอย่างรอบคอบ ไม่ฟุ่มเฟือย เพื่อที่อนาคตเราจะได้มีเงินใช้อย่างสุขสบายค่ะ สาม บังคับตัวเองให้ออมมากขึ้น อาจจะหักเปอร์เซ็นต์จากรายได้ที่เข้ามา เช่น หักออม สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ ถ้าคุณมีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น คุณก็บังคับตัวเองด้วยการหักออมเดือนละ ห้าพัน ในหนึ่งปีคุณก็จะมีเงินออม หกหมื่น บาท หากคุณเริ่มออมตอนอายุ สามสิบ ปี กว่าจะเกษียณ หกสิบ ปี คุณจะมีเงินเก็บถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท ยิ่งถ้าคุณออมช้า ระยะเวลาในการออมก็จะยิ่งสั้นลง เงินออมก็จะน้อยลง ยิ่งออมเร็วยิ่งดีค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ใครที่เริ่มออมแล้วบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกก้อยหน่อยนะคะ